ณ บัดนี้ ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้มันยากก็ตอนใหม่ๆคือว่า แข้งขามันไม่เคยกับการนั่งขัดสมาธิเพชร การนั่งขัดสมาธิเพชรนี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนาพุทโธ ทุกลมหายใจเข้าออก เวลานี้เป็นเวลาสงบกายสงบวาจาสงบจิต เป็นเวลาทำจิตใจของตนของตน ให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว เมื่อจิตใจสงบระงับเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวได้เต็มที่ท่านให้ชื่อว่า สมถกรรมฐาน เมื่อทำใจให้สงบระงับเต็มที่แล้ว ในขั้นต่อไปท่านให้ชื่อว่า วิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน สองข้อนี้แหละ เป็นจุดใหญ่ใจความ ในพระไตรปิฎก ในธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ก็รวมเข้ามาอยู่ในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน คำว่าสมถกรรมฐานนั้น อุบายใดสิ่งใดที่เรานึกน้อมเอามาพิจารณาเอามาบริกรรม ทำใจให้สงบระงับได้ จนจิตใจสงบระงับตั้งมั่นใน เป็นสมาธิภาวนาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบายใดก็ตามนอกจากพุทโธคุณพระพุทธเจ้า อันใดก็ เป็นกรรมฐานได้ ทำใจให้สงบได้ ถ้านึกจริงๆภาวนาเอามานึกมาเจริญจริงๆ อย่างนิทานในสมัยโบราณ มีพระ ไปภาวนาองค์หนึ่ง องค์นั้นไปนั่งภาวนา ใกล้หนองใกล้บวกบึง ไปเห็นนกยาง คอยจ้องกินปลา ในหนองในน้ำนั้น คำภาวนาที่เรียนไปก็ลืม ไปเห็นนกยางจ้องคอยกินปลา ก็ว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ นกยางก็คอยเบียดเบียนปลา ปลาก็เบียดเบียน พวกแมลงต่างๆกินกันไปเป็นทอดๆ สัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อย สัตว์น้อยกินสัตว์ใหญ่ก็มี คนกินสัตว์ สัตว์กินคนก็มี โลกนี้สร้างวุ่นวายเสียนี่กะไร ดูที่นกยางมันจ้องกินปลา ก็เลยว่า <coughs> นึกภาวนาว่านกยางกินปลานกยางกินปลา เบียดเบียนกันอย่างนี้เนาะ จิตใจของท่านก็สลดสังเวช ว่าในโลกนี้ไม่ว่าจะไปเกิดในภูมิใดชั้นใดก็ตามเถิด มันก็เบียดเบียนกันอยู่อย่างนี้ แม้มนุษย์คนเรา หน้าที่จะไม่เบียดเบียนกัน มีกฎหมายบ้านเมืองคอย ป้องกันรักษาก็ยังทำร้ายกันฆ่ากันฟันกัน เอาจนล้มจนตายเหมือนนกยางจ้องกินปลานั่นแหละ จิตใจของท่านเอานกยางกินปลามาพิจารณาถึงความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มนุษย์ก็เบียดเบียนมนุษย์ แม้ในตัวเราทุกคนมันก็เบียดเบียนกันอยู่ แต่ปัญญาของเราไม่ถึงก็เข้าใจว่า เราไม่ได้เบียดเบียนใคร ความจริงมันก็เหมือนนกยางกินปลา มันจ้องแต่จะกินอย่างเดียว เผลอตัวแล้วก็เป็นอันว่าสับเอามากินเป็นอาหาร สัตว์นั้นมันจะดิ้นรนวุ่นวายไปไหนก็ไม่ได้ มันก็เข้าไปในท้องนกยาง จิตใจของท่านยิ่งพิจารณาละเอียดเท่าไหร่ใจก็รวมสงบระงับ จนจิตใจเป็นหนึ่งเป็นดวงเดียว ไม่วุ่นวายภายนอกแล้ว ไม่ดิ้นรนด้วยอาหารการกิน อารมณ์ในเวลาภาวนาอาหารการกินก็ไม่มี เพราะเห็นทุกข์เห็นโทษในเรื่องนกยางกินปลา เห็นโทษในการที่สัตว์โลกมันเบียดเบียนกันอยู่ตลอดกาล แต่ปัญญาไม่เห็นก็เลยเข้าใจว่าไม่ได้เบียดเบียนกัน อันพยาธิโลคาบังเกิดมีขึ้นในร่างกายของคนเราแต่ละบุคคล มันก็เบียดเบียนกันกินกัน อยู่ ในร่างกายของเราถ้าเราดูผิวเผินก็เหมือนกับว่าจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แท้จริงพยาธิโลคามีเต็มตัวอยู่ทางนั้นแหละ แต่เมื่อพยาธิโลคามันตัวเล็กน้อยเรามองไม่เห็น ถ้ามันตัวใหญ่ ก็มองเห็น อย่างโรคในท้องของคนเราเนี่ยบางคนนั่นตัวตืด กลมๆเหมือนไส้เดือนนี่ก็มี ยาวใหญ่ เวลามันถ่ายออกมา ทำไมไปเกิดในท้องคนได้ มันก็เกิดได้ ในที่ทุกสถาน แล้วบางคนก็เป็นพวก ตัวแบน ตัวแบนตัวตืด อันนี้ก็กินมนุษย์เหมือนกัน ถ้าผู้ใดมีโรคชนิดนี้แล้วผอมแห้งแรงน้อย เพราะว่าอาหารที่บริโภคเข้าไปทุกวัน ตัวตืดตัวแบนนั้นมันกินใช่หมด เลยไม่ได้ส่งไปเลี้ยงร่างกายมนุษย์คนนั้น ร่างกายมนุษย์คนนั้นก็ผอมแห้งแรงน้อย ต้องไปหายาถ่ายตัวตืดตัวอะไรมาแก้ไข จึงอ้วนท้วนขึ้นมาได้ ดูที่ในท้องในไส้ของมนุษย์ก็มี ยิ่งในท้องไส้ของสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ก็เยอะแยะเหมือนกัน แต่มนุษย์ไม่รู้ไม่เห็นมันก็เลย ไม่เข้าใจ ถ้ามนุษย์สมัยนี้ท่านให้ชื่อว่ามนุษย์สมัยยักษ์มาเกิด เวลามันจะกินเนื้องัวเนื้อควายฆ่าตายแล้วแทนที่จะไปเอาไปหุงต้ม ปิ้งย่างให้มันสุกก่อนจึงค่อยกินมันไม่เอา คือว่ายักษ์มาเกิด มันเห็นว่า เอาโครงกระดูก ของสัตว์ที่ฆ่าลงไปนั่นแหละทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรทุกอย่าง หาอะไรอะไรไป เลยผสมลงกินในโครงกระดูกนั่นเอง น้ำเลือดน้ำเหลืองบ่ต้องตักไปตักมามันเต็มอยู่ในนั้นแล้ว ปาดเอาตับเอาไตหัวใจอะไรที่มันชอบว่าเป็นอาหารดีนะ กินถ้าหากว่ามีช่างถ่ายภาพไปแล้วก็จะเห็นเป็นยักษ์จริงๆเพราะปากมันก็แดงด้วยเลือดเพราะมันเอาเลือดผสม ไม่เอาออกจากนั้นไม่ต้องอาศัยถ้วยชามหม้อไหแล้ว ไหหม้อมันก็อยู่กับโครงกระดูกของสัตว์ เลยกินกันที่นั่น แล้วก็ว่าอร่อยอร่อย นี่แหละมนุษย์คนเรา ถ้าดูให้ดีแล้วท่านว่า มันน่าเบื่อน่าหน่าย ฉะนั้นพระ สงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลองค์ที่ไปภาวนาได้ภาวนาว่านกยางกินปลา เลยมีจิตใจสลดสังเวชเบื่อหน่ายคลาย ออกจากกิเลสราคะ คลายออกจากกิเลสโทสะ คลายออกจากกิเลสโมหะ ดับอวิชชาตัณหาได้หมดสิ้น ดวงจิตดวงใจ พิเศษก็เกิดขึ้น ในจิตใจของท่าน เลยได้บรรลุมรรคผล ตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคา จนถึงขั้นอรหันตากินาศพจบพรหมจรรย์ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในท้องมนุษย์และท้องสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะลอยเกิดนั่งเกิดยืนเกิดอย่างไรก็ได้ท่านเบื่อหน่ายคลายออกไปได้หมด ที่ว่าวุสิตังพรหมจริยังพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วจิตที่ควรทำได้ทำหมดแล้ว จิตอื่นอย่างนี้นอกไปกว่านี้ไม่มี อันนั้นหมายถึงว่า เมื่อจิตท่านภาวนา ได้ขั้นสมถภาวนา เข้าขั้นวิปัสสนาภาวนาเห็นแจ้งเห็นจริง ว่าตราบใดที่จิตใจยังมาลุ่มหลงอยู่ในรูปในนามในตัวในตนในสัตว์ในบุคคล ในหนังหุ้มกระดูกของเรานี่แหละ มันก็เป็นทุกข์เป็นร้อนอย่างนี้ ถ้ากิเลสราคะโทสะโมหะในจิตนี้ยังห่อหุ้มจิตใจอยู่ ไม่ว่าใคร ตายเมื่อใดก็ไปนอนในครรภ์มารดาในท้องแม่ คำว่าแม่คำว่าพ่อมันมีอยู่ทั่วไป ธรรมดาสัตว์ที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะ เขาก็บริโภคกามสุขกามคุณเหมือนกับสัตว์สิ่งเดรัจฉาน มนุษย์ก็เหมือนสัตว์สัตว์ก็เหมือนมนุษย์ ทีนี้ถ้าเราผู้ภาวนา ยังเป็นศรัทธาหัวเต่าลุบเข้าลุบออกอยู่ หรือว่ายังสบายบ้างไม่สบายบ้างง่วงเหงาหานอนบ้าง เหล่านี้แหละ เป็นที่เกิดในท้องแม่ทางนั้นแหละ ใครก็เป็นแม่ของ คนเราได้ทางนั้นใครก็เป็นพ่อได้ทางนั้น ถ้าเกิดมาอีกก็ทุกข์อีกอย่างที่เราเป็นอยู่นี่แหละ เดือดร้อนวุ่นวายตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายตายแล้วก็จบไปเสีย ชาติหนึ่งแล้วก็มาเกิดอีกเกิดมาอีกก็อย่างนี้แหละวนอยู่อาการนั้นเก่า ด้วยอำนาจกิเลสราคะด้วยอำนาจกิเลสโทสะโมหะ จิตไม่เบื่อไม่หน่ายไม่คลายออกจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็เป็นเหตุให้เกิดให้ตายวุ่นวายอยู่อย่างนี้แหละเกิดมาแล้วเขาสมมุติให้เป็นอะไรก็เป็นไป สมมุติให้แกเป็นนายกนางขอก็เป็นนายกนางขอจริงๆยึดมั่นถือมั่น ถ้าเขามาด่าถูกชื่อนายกนางขอซึ่งตัวเองยึดมั่นถือมั่นอยู่ ก็โกรธว่ามาด่าข้าทำไม ความจริงมันก็ไม่มีอะไรโลกนี้มันโลกสมมุติ โลกกิเลส ราคะโทสะโมหะ เหมือนเหมือนกันหมด ไม่มีที่ไหนวิเศษวิโสกว่ากัน จึงให้พากันรีบเร่ง ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา อย่าได้มีความท้อถอย การนั่งสมาธิภาวนานี้เรียกว่าเป็นบทเรียนเป็นบทสอน คล้ายกันกับคนที่อยู่ในทางโลกเกิดมาแล้วก็เข้าโรงเรียนเรียนไปสอนกันไป จนกระทั่งจบ หลักสูตรของประเทศต่างประเทศ ก็ว่าจบไปความจริงแล้ว วิชาในโลกมันไม่จบไม่สิ้นเป็นจบก็เท่าเก่าไม่จบก็เท่าเก่า ไม่เหมือนวิชาภาวนาทำความเพียรละกิเลส ถ้ามาแจ้งในสมถกรรมฐานทำได้เต็มที่แล้ว มาแจ้งในวิปัสสนากรรมฐานแล้ว ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนแหละ เมื่อจิตนั้นวิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากวัฏฏะสงสารได้ ไม่มาหลงติดอยู่ในโลกในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ไม่หลงอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่หลงอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รู้เท่าทันทุกอย่างทุกประการ จนถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นออกจากกิเลสเหล่านี้ทั้งหมดได้ จิตใจก็สบายละไม่ทุกข์ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นปัญหานั้นก็แก้ตกไปด้วยสติสมาธิปัญญา ของตัวเอง แล้วไม่ต้องไปตามฟังว่าให้พระพุทธเจ้าเทศจึงจะแก้กิเลสกองนี้ได้ไม่ต้องว่า อะไรมันเกิดขึ้น แล้วมันตั้งอยู่นานเท่าไหร่ สิ่งทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งใดมันเกิดขึ้นมาตั้งขึ้นมาได้ เป็นตัวตนสัตว์บุคคล สิ่งนั้นย่อมมีความดับ เปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดาเกิดแล้วก็ตาย เกิดชาติใดก็ตายในชาตินั้น เมื่อเห็นแจ้งด้วยธรรมะปฏิบัติ จิตใจมันก็ สบายล่ะสบายที่สุด สบายที่สุดจนหลุดจนพ้น เขาด่าก็ไม่โกรธ เขาสรรเสริญก็ไม่ดีใจ ก็เพราะโลกเขามีอยู่อย่างนั้นพอใจมันก็สรรเสริญเยินยอว่าให้ ไม่พอใจมันก็ด่าให้ ด่าให้ยังไม่พอแล้วก็ทุบต่อยตี ประหัตประหาร ประหัตประหารยังไม่พอมันก็ประหารฆ่าให้ตาย อย่างนี้มันก็มีในโลกนี้ แต่ว่าจิตใจผู้ภาวนาสาวกของพระพุทธเจ้านั้น ท่านว่าห้ามไม่ได้ บุคคลอื่นจะมาฆ่ามาทำร้ายเราให้ตายด้วยวิธีใดก็ตาม มันก็เป็นบุพกรรมที่เราทำไว้ทางนั้นมาถึงเข้า มาถึงเข้าแล้วจะลบหลีกไปไหนก็ไม่ได้ร้องขอไม่ให้ฆ่าข้าพเจ้ามันก็ไม่ฟัง สาวกพระพุทธเจ้ามันท่านก็วางเฉยเสีย ถึงเวลาตายท่านก็ยอมตายตามเขาว่ารูปร่างกายนั้น ไม่ตายเมื่อเด็กมันไปตายเมื่อหนุ่มก็มี ไม่ตายเมื่อหนุ่มก็ไปตายเวลากลางคน ไม่ตายเวลากลางคนเมื่อแก่ชราแล้ว ถึงร้อยปีแล้วมันถึงอยู่ไม่ได้ ใครจะมียาวิเศษขนาดไหนก็ตาม จะมาเยียวยาคนอายุ เก้าสิบหกปีหรือว่าร้อยปีไม่ให้ตายนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่มนุษย์มันก็แก้ไขไปตามความ อวิชชาตัณหาของเขา ผู้ปฏิบัติเราทั้งหลายให้กำหนดพิจารณาให้มันเห็นแจ้งในใจ จนจิตใจเลิกละ กิเลสราคะตัณหาในใจของเราให้เบาบางหมดสิ้นไปก่อนตาย ถ้าจะไปรอวันตายจึงละให้หมดจะไม่ทัน ทำไมมันไม่ทันเพราะว่า คนเราจะล้มจะตายนั้นโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันแสนสาหัสโรคบางอย่างบางประการนั้นเป็นโรคทรมาน จะตายให้ดังใจของเจ้าของก็ไม่ได้ รอไปตามกรรมที่ตัวกระทำไว้ จึงว่ามันแสนทุกข์แสนทุกขเวทนาร่างกายสังขารนี้ ถ้าคนไหนผู้ใด ได้ ไปพยาบาลรักษาคน เจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นบิดามารดา ญาติมิตรสหายอันใดก็ตาม ตั้งแต่เขาเจ็บป่วยไข้จนถึงวาระสุดท้ายเขาตาย น่าสลดสังเวช จริงๆ คือตั้งแต่กินข้าวได้บริโภคอาหารได้ ต่อไปก็ลดในอาหารการกินเข้าไปโดยลำดับลำดับ จนกินข้าวนะอากินข้าวน้ำธรรมดาไม่ได้แล้ว สมัยนี้เขาก็มีนมมีแป้งมีอาหารหลายอย่างหลายประการ เข้าทางปากไม่ได้เขาก็เอาสายยางหย่อนเข้าไปในท้อง เติมน้ำอาหารนั้นเข้าไปก็อยู่ไปได้ ทีนี้มันแก่เข้ากว่านั้นล่ะ อาหารนี่อย่าว่าแป้งอย่าว่านมมันกินไม่ได้ละ ยังเหลือแต่น้ำ เอาน้ำหยอดเข้าไป ความหิวโหยของผู้เตรียมตัวจะตายนั้นเรียกว่าหิวโหยที่สุด อยากนอนอยากเนินเหงานอนไม่มีละ มันไม่มีเวลาให้หลับมันร้อนมันไหม้มันเจ็บปวดทุกขเวทนา ถ้าดูให้ดีคล้ายๆกับไฟไหม้ ขอนไม้อย่างนั้นแหละลุกเป็นไฟ ร้อนที่สุด เวลาหลับก็ไม่มีมีเฉพาะเวลาหายใจเข้าไป หลับได้เสียทีหนึ่งชั่วลมหายใจ เวลาหายใจออกมาก็หลับได้เสียทีหนึ่งแค่ลมหายใจนั่นแหละ ถ้าลมหายใจเข้าออกก็ตื่นมาอีก คนไม่ภาวนาก็จะบ่นเพ้อลำไรอย่างนั้นอย่างนี้ไปตามเรื่อง ทีนี้อะไรมันก็ตัดเข้าไปตัดเข้าไป สั้นเข้าไปเข้าไปหนักเข้า ร่างกายสังขารเคลื่อนไหวไปมาไม่ได้แล้ว เนี่ยพยาธิโลคามันเบียดเบียนเข้าไปโดยลำดับลำดับ ถึงขั้น เอาตายจริงๆละมัน ลมหายใจเข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้ละ ถ้าออกแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปไม่ได้ ทีนี้ก็ จะแสดงปฏิกิริยาสูงสุดคือว่าจิตมันถอดออกจากร่างกาย ร่างกายนี่จะสะบั้น หมดเส้นเอ็นกระดูก หูตาอะไรมันถอนหมดละทีนี้ ตานี่ก็จะไม่ใช่เป็นตาธรรมดาเป็นตาเขียว เหมือนปีกแมงภู่ละ สะบั้น หมดร่างกาย ทีนี้ก็หมดละจิตมันออกแล้วถอนไปแล้ว ยังเหลือแต่โครงร่าง ไม่ไม่เดือดร้อน นี่แหละคือว่าความตายเป็นทุกข์ แต่ว่าไม่เหมือนกันทุกรายถ้าโรคอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งมันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคนโรคปอดบวมตาย มันหายใจไม่ค่อยได้ปอดมันบวมจะร้องเหมือนวัวเหมือนควายละกว่าจะตาย เวลาจะตายจริงๆก็ร้องสุดเสียง เมื่อสุดเสียงแล้วมันก็หมดละ จิตมันก็ถอดไป นี่แหละมรณะกรรมฐานทุกคนจะต้องตายแน่ๆไม่แก่ก็หนุ่มละ ไม่วันนี้ก็คืนนี้ ไม่ปีนี้ไม่เดือนนี้ก็เดือนต่อๆไป ไม่ปีนี้ก็ปีต่อๆไป ภายในร้อยปีหรือร้อยปีกว่าๆนี่แหละตายทุกคน ฉะนั้นให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อถอย เมื่อเราจิตใจไม่ท้อถอย ตั้งอยู่ในสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน กำหนดความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายของตนได้ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจก็จะได้มีกำลังมีความสามารถอาถรรพ์ในการปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลส ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง